วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2563 พระในวัดของเราทั้งหมด 36 รูปนะ วันนี้นะ แต่ก็ ให้ระเวียงระวัง โควิด ที่หลวงพ่อเตือนแล้วกล่าวอีกเพราะทางบ้านเมืองเขาให้ความใส่ใจสนใจอย่างมาก เราจะไม่ตื่นตัวซะเลย ก็ไม่น่าจะถูกแต่ถ้าหากว่าตื่นตระหนกเกินไป ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ผู้ปฏิบัตินะตื่นตระหนกเกินไป กลัวตายเกินไป กลัวการเจ็บไข้ได้ป่วยเกินไป ก็ไม่น่าจะถูกชะล่าใจเกินไปกล้าหาญแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย กล้าหาญแบบบ้าบ้าบ้องบ้อง ก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้น คำว่าเดินสายกลางคำนี้คืออะไร อยากจะให้พวกเราทุกๆท่าน ดู อยู่ในความสงบ เขาให้อยู่กับบ้านก็ต้องอยู่กับบ้าน เพราะว่าเขาต้องการ ไม่ให้การเคลื่อนไหว แล้วก็ พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านั่นแหละ ผู้ที่เกี่ยวข้อง กับประเทศชาติบ้านเมือง ถึงจะเป็นประชาชนราษฎรก็เหมือนกัน ทำอาหารการบริโภค ทุกอย่างอย่าไปกักตุนนะลูกหลานนะ ต้องขายตามปกติ ถ้าหากว่าพวกเราไป กักไปตุนในช่วงนี้นะแปลว่า ผิดกาลเวลา บ้านเมืองเขาต้องการความพร้อมเพรียงสามัคคีเขาต้องการความสงบร่มเย็นเป็นสุข การเป็นอยู่ให้มองกัน เรามา ฉกฉวยโอกาสกักตุนสินค้าขายของราคาแพง ไม่น่าจะถูกไม่น่าจะให้อภัย กับผู้กระทำเช่นนั้น เพราะนั้นลูกหลานทุกคนนะผู้เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาเนี่ยนะก็แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าลูกหลานอย่าไปเห็นแก่เงินแก่ทองในช่วงนี้ ต้องเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองต้องเห็นแก่ประชาชน ถ้าหากว่าประชาชนอยู่ไม่ได้ตัวเองจะเป็นเงินหมื่นล้านแสนล้านก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ เพราะนั้นเราต้องเห็น เราต้องช่วย ให้ประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ได้ ต้องช่วยกันดูแล ขาดอันไหนขาดเหลือขาดตกอย่างไร ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆท่านนั่นนะ จะช่วยกันคิด ช่วยกัน แก้ไข ให้บ้านเมืองของเราไป ด้วยดี ไม่ใช่ว่า คนอื่นฉิบหายล่มจมฉิบหายทุกข์ยากลำบากตัวเองจะหัวเราะแฮ่แฮ่แฮ่ ดูอย่างนั้นจิตใจประเภทนั้นจิตใจอย่างนั้นจิตใจคนอย่างนั้นตระกูลนั้น จะเป็นอย่างไร มันไม่น่าจะถูกนะลูกหลานทุกคนนะ อันนี้หลวงพ่อพูดให้พวกลูกหลานทั้งหลายได้คิดนะ ผู้ได้ยินเสียงหลวงพ่อนะ ก็ให้บอกลูกบอกหลานสอนลูกสอนหลาน ให้อยู่ใน ที่มั่นและก็พร้อมกันก็ให้ช่วยเหลือชุมชนและสังคม อย่าไปเห็น แก่เงินเศษบาทเศษสตังค์ ไม่น่าจะถูกนะบ้านเมืองล่มจมจิบหายไม่น่าจะถูกลูกหลานและก็พร้อมกัน คนเฒ่าคนแก่ผู้สูงวัยทั้งหลายก็จะไปดื้อด้าน เราเห็นในสื่อเห็นไหม คนเฒ่าคนแก่นะคนสูงวัยนะไม่ยอมฟังใคร เขาห้ามเท่าไรกันนั่นดันทุลังออกมาเพราะมันแก่ ไม่กลัวเขาว่าเพราะเชื้อโรคมันไม่เห็นตัวใช่ไหมล่ะ คนแก่เนี่ยมีแต่ว่าเฮ้ยไม่กลัวมันทำไม ไม่บินมาเหมือนอีแร้งอีกาหรอก ถ้ามันเชื้อโรคนะมันบินมาเหมือนอีแร้งอีกาเนี่ย กูจะจับมา ต้มแก้มเหล้าทั้งหมดแหละมันจะว่าอย่างนั้นไปอีกนะ แต่ตามที่จริงมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยเชื้อโรคมันไม่เป็นเหมือนอีแร้งอีกาใช่ไหม มันติด กับเสื้อกับผ้ากับ ราวบันไดกับที่ไหนๆเป็นของละเอียด ผลที่สุดมันก็เข้าไปในปากในคอตัวเอง ท่านลวงเข้าไปหาปอดกินปอด มันไม่ใช่กินธรรมดานะเชื้อโรคตัวนี้นะ เข้าไปกินปอด ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วมันจะแสดงอากัปกิริยาเลยก็ไม่ใช่ เข้าไปแล้วไปฟักตัวอยู่ ไปพัก กองพลของมันให้ เตรียมพร้อมซะก่อน ถึง14 วัน อย่างน้อยก็ลุกฮือขึ้นมาทีเดียวแหละ แสดงอากัปกิริยาขึ้นมาบางคนก็นั่นนะ โดยมากผู้สูงวัยเขานะ ผู้สูงวัย พอมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วตามปกติเลยความดันบ้างเบาหวานบ้าง หัวใจบ้าง อะไรมากๆหลายบ้างคนแก่ใช่ไหมล่ะ ผลในสุดก็ ไวรัสตัวนี้เข้าไป ช้ำเติมเท่านั้นแหละโดยมากคนแก่จะแพ้ สรุปแล้วหลวงอย่างหลวงพ่อพูดเมื่อวานนะ โรคไวรัสตัวนี้นะเป็นโรคที่ โละสต็อกคนแก่ ถ้าไปคนแก่เขาจะโละสต็อกออกให้หมด เพราะนั้นใครเป็นคนแก่ให้ระเวียงระวังนะ ถ้าไม่กลัว อยู่ในกรอบของโลสต็อกนะอย่าไปดื้อด้าน ต้องอยู่ในความสงบต้องตรวจตา เชื่อฟังลูกหลาน ลูกหลานบอกว่าอย่าไปออกไปจุดออกไปทำไมแล้วออกมาจนพอแรงแล้วเนี่ย ทะเลถลายออกไปทำมาค้าขายซื้อขายที่อื่นออกจนพอแรงแล้ว เขาให้อยู่บ้านก็ต้องอยู่บ้านเดินจงกรมก็ได้นะ เดินจงกรมพุทโธพุทโธอยู่ในบ้านนั่งภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในบ้าน แล้วก็อ่านหนังสือธรรมะฟังเทศ คล้ายๆว่าเข้าธุดงค์ดูสิ ออกธุดงค์ดูสิในขณะนี้นะ เป็นยังไงพระธุดงค์ท่านอยู่ตามลำพังพระท่านอยู่ตามลำพัง ดูสิมันเป็นยังไง ใจของเรามันเป็นยังไงขณะที่เราอยู่ตามลำพังนะถ้าเราอยู่ห้อง ICU คนเดียวนะเป็นยังไง เราจะได้เตรียมเอาไว้นะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ห้อง ICU คนเดียวไม่มีใครก็โวกเวกโวยวาย พูดไม่ได้ก็บลึงตึงนัง เพราะตัวเองอยู่ห้อง ICU ไม่มีพี่มีน้องมีลูกมีหลาน นี่ก็ให้พยายามฝึกหัดดูสิ ถ้าข้าอยู่ตั้งห้อง ICU คนเดียวนะ จะเป็นยังไงอันนี้ข้ายังไม่ตายวะทดลองดูก่อนวะ อยู่ตามลำพังก่อนภาวนาพุทโธพุทโธในใจ เผลอๆจิตใจของเราจะได้รับความสงบ ร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาอีกมากต่อมากหลวงพ่อว่านะนี่แหละเป็นช่วงที่เขาให้อยู่ตามลำพังให้อยู่ในความสงบ เราก็อยู่ตามความสงบสิ จะไปเดือดร้อนวุ่นวายทำไมนะ นี่แหละ ขอฝากไว้กับศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคู่ทุกคนนะ อันนี้ก็คือ การเป็นอยู่ในช่วงนี้ขณะนี้เวลานี้ เขาประกาศพลก.พระราชบัญญัติ ขึ้นมาแล้วก็ยังไม่แล้วนะ เขายังเคอร์ฟิวอีกต่างหากคล้ายๆกับว่า เมื่อวานหลวงพ่อว่าตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 5แต่ไม่ใช่ตี 4นะลูกหลาน 4 ทุ่มถึงตี 4เขาไม่ให้ขยับเขยื้อนนะ ถ้าตี 4กว่าขึ้นไปแล้วก็ ไปที่ไหนได้แต่ขนาดตี 4 ทุ่มถึงตี 4นะเขาไม่ให้ไปที่ไหน เขาอยู่ในบ้านถ้าใครออกไปผิด กฎ ของเขาเคอร์ฟิวของเขาพร้อมที่จะจับได้พร้อมที่จะลงโทษได้ เว้นเสียแต่ว่ามีเหตุจำเป็น เจ็บไข้ได้ป่วยตามดูตามกฎหมายนะลูกหลานนะตามกฎกติกานะ สรุปแล้วก็คือเขาอยากจะให้พี่น้องประชาชน อยู่ใน ที่มั่น อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงอันตราย อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนั่นแหละ แต่ตามที่จริงหลวงพ่อเองก็ มั่นใจในส่วนหนึ่งส่วนราชการอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนของ ทาง แพทย์ทางหมอของพวกเรา ส่วนหนึ่งแต่ถ้าว่าพิจารณาไปถึงเมืองนอกเมืองนา ที่เขาติดเชื้อขึ้นมาจุดนั้นก็ใจหายเหมือนกันนะ ใจหายใจคว่ำเหมือนกันโอ้โหทำไม ติดเข้ามาทำไมตายขนาดนั้นนะอันนั้นก็น่าคิดนะ แต่พอมาคิดถึงเมืองไทยของเราใช่ติดขนาดนี้ คนติดเชื้อโรคก็มากอยู่ถ้าว่าไปแล้วก็แต่ว่าเรื่องตายเนี่ยก็ ทราบดูว่าเพียง19คน ก็ยังถ้าพิจารณาดูยังน่าอุ่นใจอยู่ส่วนหนึ่งก็คิดว่า ทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งอนามัยทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย ก็คงจะใส่ใจอย่าง หนัก หนักทำงานหนัก ที่รักษาพี่น้องประชาชน อันนี้ก็น่าอุ่นใจอยู่ส่วนหนึ่งแต่ถึงยังไงพวกเราทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือ ให้ความร่วมมือทางรัฐบาลให้ความร่วมมือทาง มดทางหมอทางผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะอย่าให้คนอื่นหนักใจกับเรา เราก็รู้แล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ อายุของเราเท่าไหร่เราทำไมเป็นเด็ก เบบี้ให้เด็กเขาสอนตัวเองนะทำไมไปอย่างนั้นเหรอยาย ทำไมไม่คิดไม่อ่านยาย มันขายขี้หน้าตัวเองขนาดไหนใช่ไหมล่ะ เว้นเสียแต่ยายมีภาระโอ้ยาย เจ็บไข้ได้ป่วยยายมีความจำเป็นอย่างมากลูกหลานนะ จึงได้ออกมาเนี่ยแหละเนี่ย ก็ใบรับรองก็มีในท้องถิ่น เราก็อ้างให้เขาได้ทราบ เราจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าในบ้านเมืองเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่แหละอย่าให้เด็กเขา ภาษาหนึ่งเขาเด็กให้เขาเด็กถอนงอก ถอนผมงอกของเรา ไม่น่าจะถูกนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ สิ่งเหล่านี้เราต้องคิดนะ เราในช่วงนี้เราควรปฏิบัติตนอย่างไรกาลเทศะการสถานที่บุคคล ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนไว้หมดนะลูกหลานเนอะ และก็พร้อมกันผู้ที่ มีผู้มาถามเกี่ยวกับการปฏิบัติ เรื่องจิตตภาวนา เรื่องจิตตภาวนาเนี่ย บางคนก็บอกว่า ในหลักของพุทธศาสนา ให้พวกเราฟังตำรับตำราศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคลนต้นโพในวันเดือนหกเพ็ญนั้นท่านทำอย่างไร อันนี้เราต้องศึกษาในพุทธประวัติเป็นเบื้องต้นซะก่อนเป็นครูนะ เป็นครูเป็นกระดานบานใหญ่เลยนะที่สอนไว้เขียนไว้ตราเอาไว้ พระองค์ก็นั่ง ในพระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน พระอาทิตย์ยังไม่อัสดงยังมีแสงสว่างอยู่ พระองค์ก็ได้หญ้าคาในโสธิยะเนี่ยไปปู ทำเป็นอาสนะ จากนั้นเพื่อปูอาสนะเสร็จแล้ว ได้ทำเลทางทิศตะวันออกของต้นโพ พระองค์ก็ได้นั่งหันพระพักตร์คือหันหน้าไปทางต้นทางทิศตะวันออกนั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เฉพาะหน้าฟังใจ ไม่ให้ซุ่มซ่ามวุ่นวายไม่ให้คิดถึงภูผาป่าไม้ไม่ให้คิดถึงคนนู้นคนนี้ไม่ให้คิดถึงบ้านถึงเมือง ไม่ให้คิดถึงพ่อถึงแม่ไม่ให้คิดถึงสามีภรรยาญาติสนิทมิตรสหาย เนี่ยมีสติเฉพาะหน้า ฟังเอาไว้นะ มีสติเฉพาะหน้าคล้ายๆกับว่าอยู่ตรงหน้าเนี่ยอยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้นจากนั้นก็กำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออกมีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้า ในลมหายใจออก นี่แหละ คือกรรมฐานของพระพุทธเจ้าจากนั้นพระทัยใจของพระองค์ความรู้สึกนึกคิดของพระองค์ก็รวมสงบลงเป็นหนึ่ง คล้ายๆมันไม่ปรุงไปทางอื่นอยู่นิ่ง จากนั้นพระองค์ เกิดความสงบขึ้นมาเกิดญาณทัศนะเกิดฌานเกิดความรู้ขึ้นมา พอเป็นจิตใจเป็นสมาธิแล้วก็เกิดฌาน ระลึกชาติหนหลังได้เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ จากนั้นก็พอถึงเที่ยงคืนก็จุตูปปาตญาณ พอตวนสว่างก็อาสาวกยญาณอันนี้เรา ศึกษาในปริยัติเราได้อ่านให้ศึกษาดูในจุดนี้ถ้าเราอยากจะรู้ในรายละเอียดนะก็มีตำรับตำราอยู่ในจุดนั้นนะ แต่ถ้ามาพูดถึงแนวแถวของหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่าหลวงปู่เทศหลวงปู่ฟั่น สรุปแล้วก็คือสายหลวงปู่มั่น ที่ท่านสอนอย่างไรท่านบอกว่า สมถกรรมฐานเนี่ยก็คือ จะทำให้จิตใจสงบเนี่ยนะ ก็ ถ้าว่าเรากำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างที่พระพุทธเจ้า <coughs> พาดำเนินพาปฏิบัติมานั้นนะ ที่ท่านมาปฏิบัติดูแล้วมันหลุด มันเผลอ มันหลงส้นหลงเงื่อนได้ง่ายพอ กำหนดไปแล้วหายแงบไปผลที่สุดไปทางอื่นนะ ไม่รู้ว่าไปทางไหนเพราะนั้นควรจะสำทับกับพุทโธเขาด้วยนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธบริกรรมพุทโธ อันนี้ก็คือแนวแถวหลวงปู่มั่น แต่หลวงตามหาบัวเนี่ยท่านยืนยันท่านยอมรับเลยว่าแตะกอนเนี่ยท่านภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างที่พระพุทธเจ้าท่าน สอนเอาไว้ก่อนที่ในขณะที่ท่านเรียนปริยัติธรรม เรียนมหา ท่านก็ภาวนาไปด้วย แต่พอจากนั้นมัน พอเข้ามาก็เหมือนกับมันจะเสื่อมมันจะตั้งได้ พอต่อมามันหลุดออกไปเอง ออกไปเหมือน <coughs> มันคล้ายๆ <coughs> มันหลง <coughs> หลงส้นหลงเงื่อนได้ง่าย พอในสุดหลวงปู่มั่นก็บอกให้ภาวนามหาให้ภาวนาบริกรรมพุทโธนะ หลวงตามหาบัวท่านก็เลยบริกรรมพุทโธเป็นหลักนะยึดพุทโธเป็นหลัก แต่ใหม่ๆก็ยังว่านะเหมือนอกจะแตกท่านว่านะโอ้โห มันอยากจะออกนะ แต่ก็บังคับนะ พอบังคับ วันที่3ที่4เท่านั้นจิตใจก็เลยอยู่เน่ง มันก็อยู่กับตัวของเรา เวลาขาขวาไปกับเราพุทขาซ้ายโท เวลาปัดกวาดเวียงขวาพุทเวียงซ้ายโท เราจะอยู่ณสถานที่ใดก็มีสติสัมปชัญญะทีนี้สติอยู่กับตนเองเลยตลอดเลยท่านนี่แหละ ก็เลยตั้งหลักได้อันนี้ก็คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน ปฏิบัตินะ แต่ตามไม่จริงถ้าเป็นสายอื่นมีไหมก็มี อย่าง เราก็ได้ยินการเคลื่อนไหว ในร่างกายเวลานั่งภาวนานะ ต้องยกมือยกขึ้นยกลง เพื่อจะดูเวทนาการเคลื่อนไหวของร่างกาย เพราะขณะที่ นี่เรานั่งภาวนาเนี่ยกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกมันมองเห็นได้ยากกำหนดลมนะ มันมองไม่เห็นก็เลยยกมือยกกายขึ้นมายกมือขึ้นมา อันนี้คือ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานมันก็ได้นะ เราว่ายุบหนอพองหนอก็เหมือนกัน ขาหนอยกหนออันนี้ก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นสมถะนะเป็นเบื้องต้นทั้งนั้นนะ หรือว่าเพ่งดวงแก้วอย่างนี้ หรือเพ่งสัมมาอรหังบริการสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสัมมาอรหัง อย่างนี้เป็นต้น ก็มีมากมายสรุปแล้วก็คือกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้าวางไว้ใน40อย่าง พุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าก็ได้พุทโธพุทโธก็ได้ ธรรมานุสติระลึกถึงธรรมโมธรรมโมก็ได้บริกรรม ระลึกถึง สังฆานุสติระลึกถึงสังโฆสังโฆก็ได้ แล้วระลึกถึงความตายก็ได้ตายหายใจไม่เข้าก็ตายหายใจไม่ออกก็ตาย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  หรือกำหนดลมหายใจเข้าอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกก็ได้ แล้วลึกถึงเทวดาก็ได้ คนที่ทำคุณงามความดีผู้นั้นต้องไปเป็นเทวดาต้องเป็นคนสูง ถ้าใครก็ตามทำความชั่วคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วนะตกต่ำ เป็นสัตว์นรก แต่เราเนี่ยเป็นสัตว์นรกและเป็นเทวดา มองดูตนเองอีก นี่แหละอนุสติอันนี้คืออนุสติคือมี10อย่าง จากนั้นก็ กรรมฐาน40อย่างที่พระพุทธเจ้าที่วางไว้พวกนั้นทรงศึกษาเลย แต่แนวแถวของหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าให้ภาวนาพุทโธเพียงแค่นี้พอนะ แต่ขอให้จริงจังและจริงใจเท่านั้นนะทะเลทลายไม่ใช่การภาวนาขึ้นไป เดี๋ยววันนี้ภาวนาอันหนึ่งเดี๋ยวอันหนึ่งภาวนาเนี่ยสับสายไปเรื่อย อันนั้นใช้ไม่ได้นะ สรุปแล้วก็คือกายเวทนาจิตธรรม สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม มีหลักอยู่สี่อย่างเท่านั้นแหละกรรมฐานสมถะนะ กายก็คือพิจารณากายร่างกายของเรากำหนดลมหายใจเข้าออก ก็ภาวนาพุทโธกับกาย ยุบหนอพองหนอเอากายกำหนดนะ นี่แหละกายานุปัสสนาสติปัฏฐานสติ เวทนานุปัสสนาก็กำหนดดูเวทนา การหายใจเข้าออกมันก็มีเวทนาของมันอยู่ในนั้นแหละ ลองที่กั้นหายใจปิดจมูกดูสิมันจะเป็นยังไง นั่นแหละเวทนา มันเกิดขึ้นมาละ มันทุกข์ขึ้นมาทันทีอันนี้คือมันอยู่ธรรมดามันก็มีเวทนาของมันอยู่แต่มันละเอียดนะ ถ้าเราไม่มี สติของเราไม่ถึงมันมันจะตามไม่ได้จะ เวทนา การเคลื่อนไหวปวดแข้งปวดขาเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ดูจิต จิตใจของเราเรานึกคิดเรื่องอะไรขณะนี้ เราปรุงคิดเรื่องอะไรตามดูจิต เอาสติตามดูจิตของตนเองใจของตนเองเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือธรรมารมณ์ ที่มีอารมณ์มากระทบใจของเรา บางทีก็ได้ยินเสียงขึ้นมา ความไม่พอใจเกิดขึ้นเขาด่าเราเนี่ยเราไม่พอใจ เรายกย่องขึ้นมาเราก็ใจฟูขึ้นมา เนี่ยใจของเรามันมีจมมีฟูมีจูมีฟูมีฟูมีจมก็อยู่นิ่งๆก็มีอยู่ธรรมดา แต่โดยมากจมกับฟูนะมากกว่านะ เพราะนั้นเลยว่าธรรมารมณ์ที่มากระทบจิตใจ อันนี้ก็ให้มองดูแต่นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นท่านบอกว่า เอาเถอะนะธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ถูก จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ถูกเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ถูก แต่ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานมันหยาบกว่านะมันหยาบนะ ถ้าขนาดมองดูกายตัวเองกำหนดลมหายใจเข้าออกยังไม่อยู่นะ จะพิจารณาเวทนามันยากนะ เมื่อพิจารณาจิตยิ่งยากใหญ่ พิจารณาอารมณ์ทางด้านจิตใจแล้วยิ่งตามไม่เห็นตะคุบหน้าตะคุบหลังได้เลย เพราะเหตุใดเพราะว่า ขนาดกายหยาบๆยังมองไม่เห็น เราจะไปเห็นของละเอียดได้ยังไงใช่ไหม ขนาดเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ยังมองไม่เห็น เราจะไปมองหานั่นโควิด ตัวยังไงก็ไม่รู้ ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์กี่ร้อยกี่พัน เท่าจึงเห็น ตัวเชื้อไวรัส โควิดเนี่ย นี่แหละเราจะไปมองหาเราจะไปเสาะแสวงหากล้องขนาดนั้นเชียวเหรอ เพราะนั้นเราก็ต้อง เอาของหยาบๆก่อนก็ได้เราต้องดูกายต้อง ดูรักษากายของเราซะก่อน กายของเรามีการเคลื่อนไหวอย่างไรเป็นอย่างไรนี่แหละ สรุปแล้วก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่แหละฐานของสมาธินะมันอยู่สี่ฐานนะศรัทธาญาติโยม ลูกหลานทุกคนนะนั่นแหละให้ภาวนา เห็นข้อสำคัญให้จริงจังและจริงใจเมื่อฟังไปแล้วนะให้เอาจริงเอาจังในการประพฤติปฏิบัตินะ เราให้ภาวนากำหนดเลยสิ ให้อยู่ตามลำพังเลยสิบางทีอดอาหารสู้มันเลยสิ อดอาหารข้าพเจ้าจะไม่คิดใจจิตใจปุ่งฟุ้งไปทางอื่นในขณะที่อดอาหารเนี่ย ให้อยู่กับพุทโธเท่านั้นวะ บังคับ เนี่ยแหละหลวงพ่อเคยทำมานะลูกหลานโอ้ มันรู้มันเห็นแล้ว จิตใจเข้าสู่ความสงบเนี่ย มันมีความสุข สุขจริงๆนัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีมันเกิดขึ้นได้นะ สำหรับผู้ปฏิบัติ <coughs> นะ วันนี้หลวงพ่อได้พูด ถึง การเป็นอยู่ ไวรัสโควิด ถลำมาจนถึงจิตภาวนาให้กับลูกหลานศรัทธาญาติโยมได้ฟังได้ศึกษานะ ต่อนนี้ไปตั้งใจรับพรนะตอนนี้นะ พวกเราไม่มากวันนี้ตามปกติศาลาวันเสาร์ คนทางอื่นเข้ามานี่ก็มีแต่กลุ่มของเรา มีแต่กลุ่มของเราก็อยู่นั่งห่างกันนะ <laughs> คนละ10ศาลาใหญ่คนละ10 เมตรนะห่างกันนะไม่ใช่2 เมตรนะลูกหลาน <laughs> <coughs> นี่แหละต่างคนต่างรักษานะสุขภาพนะ ก่อนที่จะไปจับ อาหารกันนะใส่เจลเช็ดมือแอลกอฮอล์ล้างมือซะก่อน หรือว่าล้าง น้ำสบู่ซะก่อนให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็อย่าไปเดินถี่กันเกินไป เราตักอาหารปุบพุบเพ่ แล้วก็ตัดจะไปช้าเกินไปแล้วก็ตักตักตักต้องการอะไร อาหารก็ไม่กี่อย่างในวัดของเรา พอประทังชีวิตเท่านั้นแหละถึงจะเลี้ยง อิ่มหมีพีมันอร่อยอร่อยขนาดไหนก็ ไม่เหนือนะ อีกสักวันหนึ่งก็แก่เฒ่าชราอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น เพราะนั้นพวกเราเลี้ยงพอประมาณเท่านั้นนะอย่าไปลุ่มหลงอย่าไปมัวเมา กับโลกวัฏสงสาร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยะธามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินาศตุมา
เต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก
ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุ
วันโน
สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากเต
อาจาหาสุปฏิทิตา
สี รัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะทีอุชูภูตันจะดัสนัง อาดาลิโตทิตังอาหูอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสาทานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัตนัง อานุยุนเชตเมธาวิ สารังบุทธานัสสาสนันติ ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา